สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทำแกงกะทิสายบัวปลาทูกันนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด นิด หนูใส่น้ำนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากสายบัวก็จะออกมา เครื่องแกงก็จะมีแค่ข่ากับตะไคร้ แต่หนูลืมซื้อข่ามานะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด สามอย่างนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดได้ที่แล้วหนูก็จะใส่สายบัวที่หนูหั่นเตรียมไว้นะคะ ลงไปได้เลย เดี๋ยวน้ำจากสายบัวเขาก็จะออกมานะ หนูรอสักแป๊บนึง ใส่แค่น้ำขลุกขลิกไปก่อนนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มยุบแล้วนะคะ น้ำจากสายบัวก็ออกมาแล้ว ตามด้วยใบมะกรูด หอมแขก ปรุงรสชาติได้เลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาล ใส่น้ำตาลไปสองช้อนเลย แล้วรสดีหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่เป็นน้ำมะขาม น้ำมะขามหนูใส่ไปสองทัพพีเลย ใส่ชูรสนิดนึงค่ะ นี่คือน้ำปลานะคะ ตามด้วยปลาทูลงไปเลยนะคะ ปลาทูนี่แกะไปแล้วนะคะ แกงกะทิสายบัวก็ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว รอแค่สายบัวสุกใส่กะทิ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ หนูตามด้วยกะทิเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงกะทิสายบัวปลาทู รอชิมดู อร่อยแล้วก็ ยกหม้อลงได้ ต้องใส่กะทิที่หลังเพราะว่าเดี๋ยวกะทิแตกตัว ขอปรุงรสชาติเพิ่มนะคะ ใส่น้ำตาลเพิ่มไปอีก คนมากไม่ได้เดี๋ยวปลาทูเละ ค่อยๆค่ะ อร่อยแล้ว เสร็จแล้วค่ะ แกงกะทิสายบัวปลาทู ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทำง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ดูขั้นตอนแล้ว ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ ก็จะเป็นน้ำมะขามเปียก เป็นหลักนะคะ แล้วก็กะทิ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้หนูขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ